สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ อีกอย่างครับ เลื่อยยนต์ของผมเร่งไม่ขึ้นเร่งแล้ววูบบางครั้งเปลี่ยนผ้าปั๊มแล้วก็ไม่หายครับ ดัดแล้วก็ เข็มลูกลอยดัดแล้วดัดอีกก็ไม่หายนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกอีกจุดนะครับ บางคนที่เปลี่ยนถึงคาบูนะครับ คาบูตัวนี้มันจะมีนมหนูเหมือนมอไซค์นะครับ เวลาเราจอดไว้นาน มันจะมีคราบ ไปอุดที่รูนะครับ รูนมหนูตรงสีเหลืองๆนี่นะครับ ตรงนี้ครับ เห็นครับเหลืองๆนี่มันคือนมหนูนะครับ ให้เรานำ ลวดนะครับ ใช้ลวด แข็งๆมาแหย่ตรงนมรูนมหนูนี่ครับ แหย่รูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนมหนูสีเหลืองเห็นไหมครับ ให้เราแหย่ รู ล้างรูให้สะ ให้สะอาดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนคาบูครับลองทำดูนะครับ ทุกท่าน ตรงนี้มันมีอีกอีกปัญหาตรงนี้ครับเปลี่ยนผ้าปั๊มแล้วก็ไม่หาย นมหนูตรงนี้นะครับมันจะรูเล็กเร่งแล้วมันวูบเร่งแล้วไม่ขึ้นครับ นี่ครับไม่ต้องได้เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนคาบูครับ แค่นี้ครับ